มี คนถามดิฉันว่าแล้วผู้ชายที่มักเกี้ยวกอดผู้หญิงนะคะ เเราเน่ะในมุมมองของผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่าเราชื่นชอบหรือเปล่า สำหรับในมุมมองของเรานะคะถ้าเกิดว่าการแสดงความเคารพหรือว่าการแสดงความรักจริงๆอ่ะคือการทำคุณความดีให้ซึ่งกันและกันค่ะคนที่เขาเป็นผู้ที่ มีสติปัญญาผู้ที่เขารู้จักวางตัวที่เหมาะสมนะเขาจะวางตัวต่อทุกเพศทุกวัยอย่างเหมาะสมถูกกาลเทศะค่ะเขาจะไม่มักไปเกี่ยวกอดผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงแก่เด็กหรือว่าผู้หญิงประเภทแบบไหนก็ตามค่ะเพราะว่าคนพวกนี้เขาจะอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมค่ะพฤติกรรมเช่นนี้ค่ะเพราะว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของคนแก่ก็ตามหรือว่าฝ่ายของ ผู้ชายก็ตามค่ะเขาจะวางตัวเหมาะสมไม่ใช่ว่าวันๆเนี่ยเอาแต่เวลาไปเกี่ยวกอดกันของคนที่มี กิเลสตัณหาราคะของสัตว์เดรัจฉานที่มีพฤติกรรมติดสัตว์กันค่ะเพราะว่าการวางตัวที่เหมาะสมเนี่ยมันจะสามารถที่จะเป็นไปในแนวทางที่กระทำความดีได้ไม่ใช่ว่าเราจะไปฟัง แนวคิดของคนที่มีแต่หลักวิชาการว่าเนี่ยถ้าเราเจอคนแก่เนี่ยเราจะกอดเราจะหอมยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนพูดอย่างเงี้ยขึ้นมาที่เป็นแค่หลักวิชาการแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นการวางตัวไม่เหมาะสมต่อเพศตรงข้ามดิฉันก็ไม่ชอบพฤติกรรมของผู้ชายแบบนี้ค่ะเพราะว่าผู้ชายแบบนี้เนี่ยเขาจะนึกถึงแต่ตนเองอยากจะเรียกร้องให้คนอื่นมาสนใจตนเองมารักตนเองจริงๆแล้วนะคะเขาจะไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงดูลูกเมียได้หรอกค่ะเพราะว่าเขาจะหลงในลาภสักการะชื่อเสียงอำนาจเงินทองของตนเอง แล้วก็จะทำประโยชน์เพื่อตนเองวงตระกูลของตนเองพรรคพวกของตนเองโดยไม่ชอบธรรม แต่ เข้าใจว่าตนเองนั้นเป็นคนดีค่ะจริงๆแล้วไม่ได้ดีหรอกค่ะมีแต่กิเลสตัณหาราคะไปหมดค่ะเพราะคนที่เขามีสติปัญญาคนที่เขาวางตัวเป็นน่ะเขาจะอยู่ใน ทิศทางที่เหมาะสมในทุกๆเรื่องค่ะ